ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะ จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำของทำชุดต่างๆทำอาวุธ ผมจะมาอธิบายให้หมดเลยสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่รู้ว่าจะต้องทำของไปแนวไหนต้องทำออฟอะไรออฟหลักอะไรออฟรองอะไรนะครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันเนี่ยนะครับทุกคนฝากเลื่อนลงไปกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครถูกใจหรือว่าชอบใจสำหรับอ่าคอนเทนต์หลักๆนะครับในช่องเนี่ยก็สามารถ donate ได้นะครับทุกคนลิงก์เนี่ยอยู่ใน description เลยนะ หรือใครจะสมัครสมาชิก member เพิ่มก็ได้นะครับอ่ะทีนี้นะครับผมขออนุญาตเข้าสปอนเซอร์สักนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันนะทุกคนอ่ะสำหรับร้านเติมเงินเกม Pay to Win Top Up นะครับทุกคนสามารถเข้ามาเติมได้นะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายเกมให้เลือกนะครับคือแบบเยอะมากๆนะทุกคนอยากจะเล่นเกมไหน อยากจะเติมเกมไหนเนี่ยสามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับที่ไอคอนของเกมนั้นๆนะที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่นะครับอย่างสมมุติว่าผมอยากจะเติมอ่าเกมสักเกมหนึ่งคืออ่ะสมมุติว่า Ghost ละกันทีนี้เนี่ยครับก็เข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยก็อ่าอยากจะเติมมาไหนเนี่ยก็สามารถกดเติมได้เลยนะทุกคนมีเลือกเพียบนะครับอยากจะเติมอ่าแพ็กเกจร่ำรวยเงินทองเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับกรอก ไอ ดี ก็คือ ยู ไอ ดี ของเรานะครับก็ไปก๊อปมาแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับแพ็กเกจราคาเท่าไหร่แล้วก็กรอกโค้ด โอ เอ็น เอส แซด นะครับแต่ถ้าเกิดใครจิ้มลิงก์เนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นให้อยู่แล้วนะทุกคนก็นั่นแหละครับเป็นการเติมเงินโดยใช้โค้ดของช่องผมนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะทุกคนก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่เติมแล้วเนี่ยก็จะได้รับนะครับในส่วนของไอเทมต่างๆเนี่ยบางอย่างนะครับอย่างเช่นแพ็กเกจควายธนูตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นโค้ดมานะเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลสมาชิกตรงนี้และไปดูที่ประวัติการเติมเงินนะครับก็จะมีโค้ดควายธนูตรงนี้นะครับเราก็แค่ก๊อปไปวางในตัวเกมแล้วก็กดใช้แค่นั้นเองครับแต่ว่าของอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถรับได้เลยนะก็คือมันจะเด้งเข้าในจดหมายได้เลยนะครับสำหรับโค้ดสำหรับเกมอื่นๆเนี่ยก็ทำคล้ายๆกันหมดเลยนะครับทุกคนก็คือใช้ ยู ไอ ดี เป็นหลักนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเติมเงิน Pay to Win Top Up ฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะเติมเกมออนไลน์เนี่ยคือแบบดีมากๆไวด้วยนะครับแล้วก็เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทุกคนโอเคไปลุยกันครับโอเคครับมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราต้องเอ่อเท้าความไปถึงตอนที่เราเนี่ยมีเลเวลสักประมาณหนึ่งนะครับหนึ่งถึงเลเวลสิบก่อนละกันซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะใส่ของเลเวลสิบกันอยู่แล้วแหละนะถูกไหมอ่าพอเลเวลสิบก็ต้องใส่สิบนะทีนี้เนี่ยจะถามว่าคนที่ใส่เลเวลสิบใส่ของเลเวลสิบเนี่ยใส่ยาวกันไปจนถึงเลเวลเท่าไหร่กันครับอ่ะทุกคนตอบหน่อยคอมเมนต์ตอบกันหน่อยอ่าซึ่งแน่นอนครับว่าของเลเวลสิบเนี่ยมันถ้าจริงๆแล้วนะครับมันสามารถใส่ยาวไปจนถึงเลเวลห้าสิบได้เลยนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยการที่จะใส่แบบนั้นได้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างล่ะมีปัจจัยอะไรนะครับที่เราจะสามารถทำแบบนั้นได้ถ้าเป็นตัวละครเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำไหมสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่แนะนำนะครับที่จะให้ใส่ตั้งแต่ของเลเวลสิบนะครับถ้า ของชิ้นนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเกรดระดับสีแดงหรือว่าสีทองนะครับ ถ้าเป็นสีแดงแน่นอนครับว่ามันสามารถใส่ได้ และทีนี้เนี่ยนะครับมันก็ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยที่สร้างตัวละครมานับหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ต้องทำของให้เป็นสีทองหรือสีแดงถูกไหม แต่ถ้าเป็นคนที่เก็บเลเวลตัวหลักมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เก็บสมุดในส่วนของสารานุกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสารานุกรมให้ดู ขอออกจากดันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของสารานุกรมเนี่ยมันช่วยทำให้ตัวละครเราเนี่ยนะครับนะมันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ อันนี้เนี่ยคือสารานุกรมนะครับ status ที่ผมทำไว้ประมาณนี้ ถ้าผมไปสร้างตัวละครเด็กเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่อาวุธธรรมดาชุดธรรมดาเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องเป็นเกรดสีทองหรือว่าสีแดงเนี่ยสามารถเก็บเลเวลได้ไหม ยาวไปจนถึง ห้าสิบ เลยได้หรือเปล่านะครับของเลเวลสิบ แน่นอนครับว่ามันสามารถทำได้เพราะว่าค่า stat ตรงนี้เนี่ยมันไปบวกให้ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขอกลับเข้าไปในดันแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เพื่อเปิดเข้ามาให้ทุกคนได้เห็นนะฮะอ่ะทีนี้ครับมาเรามาคุยกันต่อ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันใส่ได้เพราะว่าสมุดเรามันเยอะนั่นเอง แล้วจะมีอะไรอีกล่ะที่จะทำให้ตัวละครรองของเราหรือว่าตัวละครใหม่เนี่ยมันทำแบบนั้นได้ก็จะเป็นในส่วนของภูตครับ ภูตตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคนที่มีภูตบอสเนี่ยนะครับก็สามารถทำแบบนั้นได้เลย แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคนที่เขาไม่มีล่ะจะทำยังไงนะครับ ผมก็แนะนำนะครับสำหรับผมนะ อันนี้คือแนวทางนะครับทุกคนก็คือให้เราเนี่ยทำของนะครับเลเวลสิบนะครับทำของเลเวลสิบเนี่ยใส่ไปจนถึงเลเวลสามสิบก่อนนะจะใส่เป็นของระดับไหนก็ได้นะครับอ่าไปเปลี่ยนอีกทีคือเลเวลสามสิบนะครับพอเราเป็นเลเวลสามสิบแล้วเนี่ยนะครับเราก็ค่อยทำต่อไปนะครับจนถึงเลเวลห้าสิบซึ่งแน่นอนครับว่าช่วงเลเวลหนึ่งไปจนถึงเลเวลสี่สิบนะครับทุกคนฟังดีๆนะหนึ่งถึงสี่สิบนะครับการเก็บเลเวลของเราเนี่ยจะเป็นการเก็บ quest ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าการเก็บ quest เนี่ยจะทำให้เรานะครับเก็บเลเวลได้ไวที่สุดแล้วครับในช่วงเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่สิบนะทุกคน ผมก็เลยแนะนำนะครับว่าเรานะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ภูตตรงนี้ก่อนอ่าถ้าเกิดใครโชคดีหน่อยก็อาจจะได้ภูตที่เป็นระดับฮอตแบบนี้ ถ้าเกิดใครไม่ดีนะครับก็อาจจะได้เป็นสีม่วง หรือถ้าเกิดใครแบบดวงไม่ค่อยดีเลยก็อาจจะได้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะ ซึ่งผมจะแนะนำในส่วนของการที่ไม่มีภูตบอสละกันนะครับ จะได้เป็น stable ทั่วๆไปที่หลายๆคนอาจจะอ่าไม่มีนะครับ เหมือนผมตัวผมเองก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะทีนี้ หนึ่งถึงสี่สิบ เนี่ยเราทำ quest ถูกไหม ซึ่งการตีมอนเนี่ยมันก็อาจจะน้อยหน่อย แต่ก็อยากจะให้ทำนะครับติดติดเอาไว้ ชุดที่จะให้ทำติดไว้เลยนะครับ ในช่วงเลเวลหนึ่งถึงสามสิบเนี่ยก็จะเป็นชุดนี่เลยครับ ขอระดับสีน้ำเงินก็ได้นะครับ ขอระดับสีน้ำเงินเนี่ยมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะทุกคนนะครับ เนี่ยทำทำเองได้หรือว่าซื้อมาผสมเองก็ได้ครับ ซื้อจากในร้านค้าทั่วไป ตรงนี้เนี่ยชุดอาวุธเกราะตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็มาเริ่มทำเอานะครับ ก็คือซื้อมาเยอะๆแล้วก็ผสมผสมเอาก็ได้ หรือจะไปหาซื้อในตลาดเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ซื้อเปิดตลาดมาแล้วนะอ่ะตรงนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกัน อย่างเช่นอาวุธนะครับดาบเนี่ยของผมเนี่ยเลเวลสิบ นะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยเห็นไหมสีน้ำเงินเนี่ยราคา แปดพัน เองนะครับก็ซื้อมาใส่ได้เลยยาวๆนะครับตรงนี้หรือถ้าเกิดใครไม่มีเงินจริงๆเนี่ยก็ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ทำก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ได้ quest นะแต่ถ้าอันนี้เนี่ยมันจะต้องเติมไงแล้วก็ต้องใช้เหรียญทองแต่ที่ผมแนะนำก็คือทำผ่านร้านค้าทั่วไปตรงนี้แล้วก็ซื้ออาวุธมาผสมเอานะครับตรงนี้เราจะต้องดูอะไรบ้างนะในส่วนของออฟเนี่ยแนะนำนะครับในช่วงหนึ่งไปจนถึงเลเวลห้าสิบเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปสนออฟใดๆทั้งสิ้นนะครับแนะนำเลยคือออฟเนี่ยมันคือตรงนี้ออฟหลักออฟรองนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันมากอ๋อแค่ให้มันใส่แล้วก็เพิ่ม stat ต่างๆให้กับตัวละครของเราไปก่อนนะครับแล้วก็จะไปทำจริงๆจังๆเนี่ยจะเป็นช่วงเลเวลห้าสิบละกัน ทีนี้ผมจะขอ skip ข้ามในช่วงเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่สิบเก้ามาเลยนะครับจะเริ่มต้นที่เลเวลห้าสิบเลยนะทุกคนอันนี้คือการเท้าความไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะมาสู่ปัจจุบันนะครับที่ทุกคนเนี่ยอ่าเริ่มทำของกันนะครับก็คือช่วงเลเวลห้าสิบอ่ะเรามาดูของในตลาดแล้วกันนะครับของในตลาดนะครับเอาเป็นอาวุธ ของดาบแล้วกันจะได้แบบเห็นง่ายๆนะครับดาบเนี่ยนะทุกคนเขาเริ่มทำกันจริงๆก็คือห้าสิบนะครับถามว่าห้าสิบเนี่ยเราจะใส่ในส่วนของดาบสีอะไรนะครับก็จะมีหลักๆนะครับก็จะเป็นสีม่วงสีทองและสีแดงนะครับสามสีนี้เนี่ยที่คนนะครับนิยมใส่กันมากที่สุดอ่าถ้าถามผมนะครับผมอยากให้ทุกคนที่มีงบประมาณเนี่ยใส่สีแดงไปเลย นะครับแล้วไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งคือเก้าสิบถ้าทำไหวนะครับก็คือใส่เซตสีแดงไปทั้งหมดเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าเซตเนี่ยนะครับมันจะไปบวกในส่วนของนี่ครับ เอช พี Critical Crit Damage นะครับในการใส่เจ็ดชิ้นนะครับอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะดีมากๆนะครับ ออฟพวกนี้จะบวกเหมือนกันหมดนะทุกคนที่เป็นออฟคลีตรงนี้นะครับออฟเจ็ดชิ้นน่ะจะเหมือนกันหมดเลยของเจ็ดสิบก็จะบวกประมาณนี้แหละนะครับผมก็เลยแนะนำว่าถ้าจะทำจริงๆนะครับไม่ต้องไปทำของเจ็ดสิบก็ได้ให้เราเนี่ยทำสีแดงนะครับของเลเวลห้าสิบไปก่อนออฟหลักๆนะครับจะเป็นออฟแม่นยำนะทุกคนออฟแม่นยำหรือว่า Critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อันนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับก็ดูเอาแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเชียร์เป็นแม่นยำกับ Critical แค่สองอันนี้เท่านั้นนะครับเออเพราะว่าแม่นเราเนี่ยถ้าเกิดแม่นน้อยนะครับผมบอกเลยว่าตีมอนลำบากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหา Critical นะครับหรือว่าแม่นยำใส่อ่ะเราอาจจะไม่ได้แม่นยำในส่วนของอันนี้นะครับเราอาจจะไปหาแม่นยำในส่วนของอันอื่นก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกราะแล้วกันเกราะของเลเวลห้าสิบสีแดงนะครับปึ๊บอ่ะนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลบหลีกใช่ไหมเดี๋ยวดูราคาที่แพงที่สุดหน่อย อืม อันนี้เนี่ยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่มทองอ่าสะท้อน เอช พี นะครับอ่า เอช พี เอช พี เอช พี อ่านี่นี่นี่แม่นยำนะครับ เราหาซื้อแม่นยำใส่ก็ได้นะทุกคน คือช่วงนี้เนี่ยนะครับ ช่วงเลเวล ห้าสิบ ไปจนถึง เจ็ดสิบ เนี่ย ความแม่นยำเนี่ยที่ที่ควรจะมีนะ ที่ควรจะมีนะครับ ถ้าช่วง ห้าสิบ ก็สัก หนึ่งร้อยห้า ขึ้นไปนะ แล้วก็ช่วงเลเวล หกสิบ นะครับ ขอสัก หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง และช่วง เจ็ดสิบ นะครับ ขอ หนึ่งร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ เพื่อที่จะได้ตี monster นะครับ ให้มันโดน เพราะว่าถ้าเกิดแม่นเราน้อยเนี่ย บอกเลยนะครับว่าเราจะตีมอนไม่โดนแล้วมันจะเปลืองทั้งเลือดทั้ง mana ทั้งเวลานะครับ จะเปลืองหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับก็แนะนำว่าให้หาออฟแม่นยำนะครับ รวมแล้วเนี่ยให้ได้สัก หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ในช่วงเลเวล หกสิบ นะ หรือถ้าเกิดอ่าให้ดีหน่อยก็เกินๆไปเลยก็ได้นะครับอ่ะในส่วนต่อไปนะครับ Critical เนี่ยนะครับก็ควรที่จะต้องทำด้วยนะครับ แต่ว่า cri ที่ผมมันเยอะเนี่ยผมได้ buff แพรวาของเลเวล หกสิบห้า มานะทุกคน ก็เลยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมีเยอะขนาดนี้ในช่วงแรกๆ แต่ถ้ามีได้ก็ดีนะครับ อันนี้เนี่ยผม boost ขึ้นมาได้เพราะว่า buff นะครับมันเลยได้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวหลังๆเนี่ยมันจะมากกว่านี้อีกนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะครับทำของแดงใส่นะทุกคนทำของแดงใส่ไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดใครพอมีงบหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีงบแล้วเราจะใส่ของอะไรล่ะ ทีนี้นะครับผมก็จะแนะนำมาเป็นสีม่วงนะครับ ของ ห้าสิบ ม่วง หรือถ้าให้ดีหน่อยก็เป็นสีทองไม่ต้องเอาสีแดงนะครับ แต่ ห้าสิบ ม่วงเนี่ยนะครับ ราคามันเนี่ยก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะทุกคนคือใส่ไปก่อนได้นะครับออฟหลักๆก็ยังเป็นออฟแม่นยำอยู่อ่าแต่ว่าถ้าเกิดแม่นยำเราถึงแล้วเนี่ยก็จบครับออฟเราก็สามารถใส่ได้ทุกออฟแหละที่ถูกที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเก็บเลเวลก่อนนะ ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยผมอยากจะแนะนำนะครับ ถ้าไม่ได้มีสมุดนะคือแบบว่า first impression เลยตัวแรกเลยนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยนะครับใส่ ห้าสิบ ไปจนถึง เจ็ดสิบ แล้ว เจ็ดสิบ เนี่ยก็ค่อยเปลี่ยนอาวุธชุดต่างๆ อีกทีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ไม่มีสมุดเยอะๆนะ แต่ถ้ามีสมุดเยอะๆ มีบอสด้วยเนี่ยอ่ะเราก็สามารถใส่ ห้าสิบ สีม่วงเนี่ยไปยาวๆได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราไปลองฟาร์มแล้วนะครับ แล้วมันรู้สึกว่า เอ๊ะ มอนมันตีแรงเกินไป เราตีมอนเบาเกินไปนะครับ แบบว่าไม่ได้ปิดมอนใน สอง หรือว่า สามฮิตเนี่ย โอเค เราก็ต้องกลับมาเริ่มทำของของเลเวล เจ็ดสิบ แล้วนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะโดน monster เนี่ยตีแรงนะครับ เพราะว่าของ เจ็ดสิบ กับอของม่วง ห้าสิบ เนี่ยครับ มันก็มีความต่างกันอยู่ในเรื่องของการป้องกัน หรือว่าเลือดตรงนี้นะครับ ที่จะบวกเพิ่มขึ้นมา อ่ะ อันนี้เนี่ยก็ต้องไป weight กันดูอีกทีนึงนะครับ ว่าเราเนี่ยจะสามารถทำหรือว่าเก็บสมุดได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ยิ่งเราทำได้มากเท่าไหร่ ของเราก็เปลี่ยนน้อยมากเท่านั้นนะครับทุกคน ซึ่งการเก็บสมุดอ่ะมันเก็บฟรี แต่ว่าแค่ใช้เวลาแค่นั้นเองครับ ทุกคนก็ลองไป weight กันดูนะครับ อ่ะทีนี้นะครับหลังจากที่เราสมมุติว่าเราเก็บเลเวลมาจนถึงเลเวลเจ็ดสิบ แล้ว ทีนี้นะครับเราอยากจะเปลี่ยนของเนี่ยก็ต้องถามนะว่าของที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับมันจะซื้อหรือว่าจะทำเองดี ถ้าให้ผมแนะนำนะทุกคนซื้อเถอะครับ ซื้อจบกว่า ซื้อเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าออฟมันจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยไม่ได้หมดเยอะแน่นอนเวลาเราไปฟาร์มเวลต่างๆเนี่ยเราจะได้กล่อง สุ่มอาวุธชุดประดับพวกนี้มานะครับเราก็สามารถเก็บตรงนี้เนี่ยมาทำเองก็ได้นะซึ่งผมเนี่ยก็เก็บกล่องพวกนี้แหละแล้วก็มาเปิดหาของพวกนี้นะครับสุ่มผสมแล้วก็ขายนะครับทุกคนอ่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่จะทำของได้ซึ่งออฟหลักๆนะครับในช่วงเจ็ดสิบก็จะเป็น Critical แม่นยำแล้วก็ Damage Critical ครับสามอันนี้เนี่ยสำคัญนะครับทุกคนลองไปเวทดูซึ่งของพวกนี้เนี่ยแพงมากอ่ะทีนี้นะครับ การอัพ status น่ะทำยังไงบ้างหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับในทุกๆอาชีพเลยนะครับจากที่ผมไปรวบรวมข้อมูลมาเนี่ยนะในปัจจุบันนี้เนี่ยเขานิยมลง Dex กันครับ ลง Dex สาม Con หนึ่งหรือจะเป็น Dex ล้วนก็ได้แล้วพวก Con เนี่ยนะครับจะไปหาจากไหนให้มันได้เยอะๆนะครับมันมีหลากหลายวิธีมากในการหา Con หนึ่งเลยนะครับก็คือการลงดันตรงนี้ที่ผมลงอยู่นี่นะครับแล้วเอาแต้มทั้งหมดเนี่ยไปลง Con นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะสามารถทำได้สองนะครับทุกคนก็คือการเอา อัญมณีนะครับที่ซื้อจากในตลาดหรือเปิดหามาจากไหนก็แล้วแต่นะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะอะไรก็จะเอาเป็น Con นะครับซึ่ง Con สิบสี่ สิบหก สิบสองเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมเอาไปใส่กันอ่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะเพิ่มค่า Con ให้ตัวละครเรามันถึกขึ้นอันนี้เนี่ยจะเป็นการทำออฟอีกหนึ่งส่วนนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยอ่าไม่ต้องไปลง Con เยอะในส่วนของ status ตรงนี้นะครับ อ่ะต่อมานะครับในส่วนต่อมานะครับหลังจากที่เราทำตรงนี้แล้วเนี่ยจะมีตรงไหนที่เราจะได้รับ Con อีกใช่ไหมก็จะมีในส่วนของ option ครับผม option ในชุดเนี่ยหรือว่าประดับต่างๆเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเอฟเฟกต์ระดับตรงนี้เนี่ยเราสามารถเสริมตรงนี้ได้นะครับแต่ว่ามันต้องต้องใช้พวกนี้ซึ่งค่อยๆทำไปค่อยๆเก็บไปได้ครับผมอ่าอันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับออฟหลักๆในการทำตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่สายนะส่วนส่วนตัวผมนะครับผมจะพยายามเน้น Dex กับ Con เป็นหลักอ่าได้ทั้งแรงและป้องกันนะครับซึ่ง Def เนี่ยผมเอาไหมไม่เอานะฮะผมจะพยายามเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นตัวนี้ผมจะเอาเปลี่ยนเป็น Dex นะครับหรือว่าจะเป็น Con นะครับโดยรวมนะครับจะทำให้ได้แต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่มีตัวนี้นะครับยันเปลี่ยนคุณสมบัติก็เลยต้องเบรกไว้ก่อนนะครับถ้าเป็นสีม่วงก็ทำของระดับสีม่วงนะครับนี่แบบนี้นะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นสี ฟ้าเนี่ยก็ทำระดับสีฟ้านะก็ประมาณนี้นะครับลองไปทำกันดูได้ตัวละครเราเนี่ยมันจะเก่งไม่เก่งนะครับขึ้นอยู่กับ status ตรงนี้ไว้ทุกคนตรงนี้ รายละเอียดดูก่อนก็ได้ครับอ่าตรงนี้เลยนะครับสำคัญมากๆนะครับแล้วก็เรื่องระบบของธาตุนะครับเรื่องระบบการโจมตีธาตุป้องกันธาตุเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปเก็บในสมุดได้จะดีมากๆมันมีโจมตีธาตุนะครับขั้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทุกธาตุเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเก็บครบนะครับตัวรองหรือว่าตัวที่เราสร้างใหม่เนี่ยจะตีธาตุได้แรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะจบมอนได้ไวมากยิ่งขึ้นฟาร์มได้ดีมากยิ่งขึ้นครับทุกคนลองไปทำกันดูนะครับโอเคในคลิปนี้นะครับผมก็ อาจจะพูดเร็วไปสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงนะครับฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ผมเนี่ยขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เติมเงินกับ Pay to Win และใช้โค้ดผมนะครับโค้ด ONSZ เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะมีคอนเทนต์อะไร อีกเนี่ยก็รอติดตามกันแล้วกันนะทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบายนะครับ